คุณเคยรู้สึกไหมว่าเงินของคุณซื้อของได้น้อยลงเรื่อยๆ เรื่องของเรื่องคือมีหญิงสูงวัยคนหนึ่ง ไปที่ธนาคารในแคนาดา เธอวางแผนจะเดินทางไปเยี่ยมครอบครัวที่สหรัฐ และต้องแลกเงินดอลลาร์แคนาดา เป็นดอลลาร์สหรัฐ แต่เมื่อเธอได้รับเงินกลับมาเธอตกใจ เพราะจำนวนเงินที่เธอได้รับ มันน้อยกว่าที่เคยเป็นเมื่อ 10-15 ปีที่แล้วมาก เธอหันไปบ่นกับพนักงานธนาคารว่า ทำไมฉันได้เงินกลับมาน้อยกว่าที่เคย เมื่อก่อนฉันใช้เงินเท่านี้ไปเที่ยวได้สบายๆ แต่ตอนนี้แทบไม่พอค่าเดินทางแล้ว เธอไม่ใช่คนเดียวที่เจอปัญหานี้ทุกคนกำลังเผชิญสถานการณ์เดียวกัน เงินของเรากำลังเสื่อมค่าลงทุกวัน โดยที่เราแทบไม่รู้ตัว นี่คืออำนาจของเงินเฟ้อมันทำให้เงินของคุณด้อยค่าลงเรื่อยๆ และหากคุณไม่หาทางออก คุณอาจต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อซื้อของเท่าเดิม แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามีวิธีป้องกันตัวเองจากเงินเฟ้อ และคำตอบนั้นก็คือบิตคอยน์วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าทำไมเงินเฟ้อถึงเป็นปัญหา ของแพงขึ้นทุกปี เพราะอะไร และทำไมการออมในบิตคอยน์ถึงช่วยคุณได้ แม้คุณจะมีเงินลงทุนเพียงวันละ 5 ดอลลาร์ หรือประมาณ 150 บาทเท่านั้น บิตคอยน์กับเงินเฟ้อสะสมแค่ 5 ดอลลาร์ต่อวัน หรือประมาณ 150 บาท ก็เปลี่ยนชีวิตคุณได้ เงินเฟ้อโจรสายเงียบที่ขโมยมูลค่าของเงินคุณ เรื่องราวจากธนาคารไม่กี่วันก่อนมีหญิงสูงวัยคนหนึ่งไปที่ธนาคารในแคนาดาเธอต้องการแลกเงินดอลลาร์แคนาดา เป็นดอลลาร์สหรัฐเพื่อเดินทางไปเยี่ยมครอบครัว แต่เธอได้รับเงินกลับมาน้อยกว่าที่เคยเป็น เมื่อ 10-15 ปีก่อนเธอรู้สึกตกใจว่า ค่าเงินของเธอลดลงมากขนาดนี้ เงินของคุณมีค่าน้อยลงทุกปี ในปี 2012 ค่าเงิน 1 ดอลลาร์แคนาดาเท่ากับ 1 ดอลลาร์สหรัฐ แต่ปัจจุบัน 1 ดอลลาร์แคนาดาแลกได้เพียง 0.70 ดอลลาร์สหรัฐ นั่นคือค่าเงินดอลลาร์แคนาดาลดลงประมาณ 30% เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐตั้งแต่ปี 2012 ถึงปัจจุบัน 2025 ต่อมาของแพงขึ้นทุกปีคุณสังเกตไหม เงินเฟ้อไม่ใช่แค่ตัวเลขในรายงานเศรษฐกิจ แต่เราสัมผัสได้ในชีวิตประจำวันลองย้อนกลับไปดู ราคาสินค้าในปี 1997 เทียบกับปัจจุบันปี 2025 ลองคิดดูเมื่อก่อนแค่ 59 เซนต์หรือประมาณ 18 บาทก็ซื้อเบอร์เกอร์ได้แล้ว แต่ปัจจุบันต้องจ่าย 2.50 ดอลลาร์ หรือประมาณ 75 บาท อกไก่จากที่เคย 2.49 ดอลลาร์ หรือประมาณ 75 บาท ตอนนี้พุ่งไปถึง 10 ดอลลาร์ หรือประมาณ 300 บาท ทั้งหมดนี้เกิดจากอะไร เงินเฟ้อกำลังทำให้เงินของเรา ซื้อของได้น้อยลงทุกวัน ในประเทศไทยราคาสินค้าก็พุ่งขึ้นตลอด คนไทยจำนวนไม่น้อยที่บ่นว่าเงินเดือนไม่ขึ้น แต่ราคาสินค้าขึ้นตลอด ตัวอย่างง่ายๆ ไข่ไก่ฟองละ 2 บาท ตอนนี้กลายเป็น 4-5 บาท ข้าวสารเคย 120 บาท ตอนนี้ต้องจ่าย 220 บาทขึ้นไป เนื้อหมูเคย 120 บาทกิโลกรัม ตอนนี้แต่ 180 ถึง 200 บาท คุณยังจะเก็บเงินสดอยู่ไหม เงินเฟ้อทำให้คนจนลง เงินเฟ้อไม่ใช่แค่ทำให้ของแพงขึ้น แต่มันเป็นปัญหาใหญ่ของระบบเศรษฐกิจ ผลกระทบคือ เงินออมมีค่าลดลง คนที่เก็บเงินสดไว้ในธนาคารอาจคิดว่าปลอดภัย แต่ความจริงแล้วเงินของพวกเขาซื้อของได้น้อยลงทุกปี เงินเดือนขึ้นช้ากว่าราคาสินค้า บริษัทขึ้นเงินเดือนปีละ 3-5% แต่เงินเฟ้ออาจสูงถึง 10-15% แปลว่า คุณจนลงโดยอัตโนมัติ หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้น เพราะรัฐบาลต้องพิมพ์เงินและกู้เงินเพิ่ม ผลคือภาษีที่คุณต้องจ่ายก็สูงขึ้นไปด้วย แม้คุณลงทุนแค่ 5 ดอลลาร์ต่อวัน หรือประมาณ 150 บาท ก็เปลี่ยนชีวิตได้ สมมติว่าคุณลงทุนวันละ 5 ดอลลาร์ในบิตคอยน์โดยคิดที่อัตราหากบิตคอยน์โต 35%ต่อปี ผลการลงทุนตามระยะเวลาเป็นดังนี้ 1. หากคุณเริ่มลงทุนวันนี้แค่ 5 ดอลลาร์ หรือประมาณ 150 บาทต่อวัน ผ่านไป 5 ปีคุณจะมีเงินเก็บ 23,500 ดอลลาร์ หรือประมาณ 75,000 บาท 2. หากถือยาว 10 ปีมูลค่าเงิน ของคุณอาจแตะ 2.9 ล้านบาท 3. และถ้าถือถึง 15 ปีเงินลงทุนเล็กๆ นี้ อาจกลายเป็น 14.8 ล้านบาท 4. ถึงแม้เงินเฟ้อจะทำให้มูลค่าเงินลดลง 70%คุณก็ยังมี 150,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 4.5 ล้านบาท ในปี 2040 นี่คือวิธีเริ่มต้นลงทุนบิตคอยน์ง่ายๆ 1. ซื้อวันละ 5 ดอลลาร์ หรือประมาณ 150 บาท 2. โอนเข้าวอลเล็ตส่วนตัวป้องกันความเสี่ยง 3. อย่าขายเร็วเกินไปให้ถือยาวเพื่อสร้างความมั่งคั่ง 4. ศึกษาความรู้ด้านบิตคอยน์เพื่อเข้าใจคุณค่าแท้จริง เงินของคุณต้องการที่หลบภัย เงินเฟ้อกำลังลดค่าความมั่งคั่งของคุณ ราคาสินค้าสูงขึ้นทุกปีทำให้ค่าครองชีพหนักขึ้น บิตคอยน์เป็นสินทรัพย์ที่มีจำนวนจำกัด และปกป้องมูลค่าในระยะยาว เริ่มลงทุนวันนี้ แม้แค่ 5 ดอลลาร์ต่อวันก็สามารถสร้างความมั่งคั่งในอนาคตได้ กดติดตาม StackZ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไป
Stack Sats, stay humble.